นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัส สะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่โดย พระมหากรุณาธิคุณพระวิสุทธิคุณและพระสัพพัญญุตญาณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว กิจโชมนุสสปฏิลาโภ กิจฉังมัจจานาชีวิตัง กิจฉังสัทธัมมัสสวนัง กิจโชบุทธานามุปาโด ความได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นการยาก ชีวิตของสัตว์ผู้จะต้องตายเป็นธรรมดาเป็นอยู่ได้ยาก การได้ฟังพระสัทธรรมก็เป็นของยาก การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็เป็นของยาก สุโคพุทธานามุปาโด สุขาสัทธรรมาเดสนา สุขาสังฆาสสามาคี สมัคคานังตโปสุโค ความบังเกิดของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเหตุนำความสุขมาให้ การแสดงธรรมของสัตบุรุษเป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นเหตุนำความสุขมาให้ ความเพียรของชนผู้พร้อมเพรียงกัน เป็นเหตุนำความสุขมาให้ นาทีราคะสโมอาคี นาทีโดสะสโมคโห นาทีโมหะสมังชาลัง นาทีตัณหาสมานาดี ไฟเสมอด้วยราคะ ไม่มี ผู้จับเสมอด้วยโทสะไม่มี ตาข่ายเสมอด้วยโมหะไม่มี แม่น้ำเสมอด้วยตัณหา ไม่มี จากคัมภีร์ขุททกนิกายคาถาธรรมบท ณ บัดนี้จะได้นำศาสนธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงให้แก่ท่าน อุบาสกอุบาสิกาสาธุชน ได้เกิด มงคลชีวิตมีการฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อได้เกิดอริยทรัพย์เจ็ดประการ มีศรัทธาเป็นต้น โดยจะได้นำ เรื่อง สิ่งที่ได้ยาก ในพุทธศาสนามาแสดง สิ่งที่ได้ยาก ใน โลก ตัดสินกันด้วย ตัณหา ของชาวโลก เช่น บอกว่า สิ่งที่ มีค่ามากหาได้ยาก ก็ได้แก่อัญมณีมีเพชรเป็นต้น ก็ยกย่องกันว่าเพชรเนี่ยเป็นยอดของอัญมณี มีเพชรชื่อโค อินัว แปลว่าภูเขาแห่งแสงสว่าง ถือว่าเป็นเพชรที่มีค่ามากที่สุดเป็นต้น แต่ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาศัยพระสัพพัญญุตญาณ เป็นเครื่องมือตัดสินว่าอะไรเป็นสิ่งที่ได้ยาก ถ้าเรา เชื่อใน พระสัพพัญญุตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าได้ยากนั้น เป็นสิ่งที่เราควรพิจารณาอย่างยิ่ง สิ่งที่ได้ยาก ที่ เราควรจะรู้สำนึกได้เลย ก็คือการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ที่เรากำลังได้อยู่นี่แหละ และก็ เป็นมนุษย์ในจักรวาลนี้ เขาเรียกว่ามงคลจักรวาล เพราะว่าเป็นจักรวาลเดียวเท่านั้น ที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระสัพพัญญูพุทธเจ้าอุบัติขึ้น ทั่วอนันตจักรวาล นับประมาณไม่ได้ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้น แต่ก็มีวัฏฏะสงสาร หมุนเวียนไปได้ทั้งสามสิบเอ็ดภูมิ มีมนุษย์ ในจักรวาลอื่นๆมีสัตว์ในอบาย มีเทวดามีพระอินทร์มี พรหม ได้ในจักรวาลอื่นๆแต่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุบัติขึ้น ในจักรวาล ทั้งหมดนั้นเลยมีจักรวาลนี้จักรวาลเดียวเท่านั้น นี่แหละคือจักรวาลที่หาได้ยาก เป็นสิ่งที่หาได้ยาก การเกิดขึ้น ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยิ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากอย่างยิ่ง การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นสิ่งที่ได้ยาก เมื่อเทียบกับการได้อัตภาพเป็น สัตว์ในอบายภูมิทั้งสี่ และ การได้ฟังพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก การได้ศรัทธา ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเชื่อในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่หาได้ยากเช่นเดียวกัน ก็เปรียบเทียบอย่างนี้ว่าในมหาสมุทร อันกว้างใหญ่ ซึ่ง มหาสมุทรทั้งสี่นั้น มีน้ำเต็มไปหมด ทั่วจักรวาลนี่แหละ แล้วก็มีเต่าตาบอดตัวหนึ่ง ร้อยปีนี่ โผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง มีบุคคลเอาห่วงนะ เอาห่วง ซึ่งก็ไม่ ใหญ่นัก พอที่เต่าจะ เอาคอไปสวมห่วงได้ ห่วง นั้นโยนลงไป ในมหาสมุทร ล่องลอยเปะปะไป ถึงสี่ห่วงนะ แล้วสี่ห่วงเนี้ย มารวมกัน ซ้อนซ้อนซ้อนกันเป็นห่วงเดียว แล้วเต่าตาบอด ตัวหนึ่ง ร้อยปีโผล่ขึ้นมาครั้งหนึ่ง มีโอกาสสวมเข้าไป เมื่อโผล่ขึ้นมาจากน้ำในมหาสมุทรนะ คอของเต่าตัวนี้มีโอกาสสวมเข้าไปใน บ่วงทั้งสี่ นั่นแหละ คือ ชีวิตอันเป็นสิ่งที่ได้ยากที่สุดของ ชาวพุทธเรา สี่สิ่งที่ได้ยากมาซ้อนกัน ในชีวิตของเราได้ นี่แหละเป็นเรื่องหาได้ยาก ไม่ใช่วัตถุกาม ที่ชาวโลก เชิดชูเทิดทูนกัน สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก มีอยู่แล้ว ในโลกนี้ ตลอดกาล แต่การที่เราได้มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย นี่เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ประการที่หนึ่ง เหมือนกับเต่า ตาบอด ร้อยปี โผล่ขึ้นมาจากน้ำในมหาสมุทร ครั้งหนึ่ง แล้วมีโอกาสสวมลงไปที่ ห่วงยาง คอเข้าไปในห่วงยางนั้น อันนี้ก็ชื่อว่ายากแล้วนะ การที่เต่านะ ตาบอดด้วยโผล่ขึ้นมาร้อยปีโผล่ทีหนึ่ง แล้วสวมไปในห่วงยาง ง่ายกว่าความเป็นมนุษย์ แต่เราก็ได้อัตภาพเป็นมนุษย์แล้ว ที่สำคัญอีกสามห่วง เรามีโอกาสได้ คือการอุบัติบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ได้ยาก ได้ยากมากกว่าความเป็นมนุษย์อีก การได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นสิ่งที่หาได้แสนยากในวัฏสงสาร การที่ได้ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธา ก็ยิ่งเป็นเรื่องยากเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราได้สิ่งที่ได้ยากในอัตภาพของเรานี้แล้ว ไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาสิ่งได้ยากอื่นๆให้มันไร้สาระเป็นทาสตัณหาเหนื่อยยากลำบากเปล่าๆเราได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ได้พบคำสอนพระพุทธเจ้าได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มีศรัทธา นี่แหละเป็นสิ่งที่ได้ยากที่เราควรจะต้องรักษาไว้เพิ่มพูนไว้ ก็ทำให้เป็นที่พึ่งให้ได้ จะได้นำเรื่องการอุบัติบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ที่เรียกว่าทูเรนิทาน เหตุไกลไกลมากแค่ไหน ก็ไกลสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปนับแต่ปัจจุบันนี้แหละ ที่ชื่อทูเรนิทาน นิทานนี่คือเหตุนะ ทูเรก็ไกล เหตุไกลก็มีเรื่องเล่ากัน ว่าในที่สุดสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนกัปนับแต่นี้ ได้มีนครหนึ่งนามว่าอมรวดี ในนครนั้นมีพราหมณ์ชื่อสุเมธะ หรือสุเมธอาศัยอยู่เขามีกำเนิดดี ถือกำเนิดอันบริสุทธิ์ทั้งทางฝ่ายมารดาและฝ่ายบิดา นับได้เจ็ดชั่วตระกูลใครจะดูถูกมิได้ ผู้หาตำหนิมิได้ เกี่ยวกับเรื่องเชื้อชาติ มีรูปสวยน่าดูน่าเลื่อมใสประกอบด้วยผิวพรรณอันงามยิ่ง เขาไม่กระทำการงานอย่างอื่นเลย ศึกษาแต่ศิลปะของพราหมณ์อย่างเดียว บิดาและมารดาของเขาได้ถึงแก่กรรมเสียตั้งแต่เขายังรุ่นหนุ่ม ต่อมาอำมาตย์ผู้จัดการผลประโยชน์นำเอาบัญชีทรัพย์สินมา เปิดห้องคลังที่เต็มไปด้วยทองเงินแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้น บอกให้ทราบถึงทรัพย์ตลอดเจ็ดชั่วตระกูลว่าข้าแต่กุมารทรัพย์สินเท่านี้เป็นของมารดาเท่านี้เป็นของบิดา เท่านี้เป็นของปู่ตาและทวดของท่านแล้ว เรียนว่าขอท่านจงจัดการทรัพย์สินเหล่านี้เถิดนะถ้าเราสมมุติตัวเราเองเป็น สุเมธะพระโพธิสัตว์เนี่ยเราจะทำยังไง เราก็คงจะปลื้มอกปลื้มใจดีใจ ว่า เรานี้ <coughs> เป็นผู้มีโชคดีหาได้ยากเนาะ ได้สมบัติตั้งเจ็ดชั่วตระกูล แต่สุเมธบัณฑิตคิดว่า ปู่เป็นต้นของเรา สะสมทรัพย์นี้ไว้แล้ว เมื่อจะไปสู่ปรโลก เมื่อจะตายไปสู่โลกอื่น ที่ชื่อว่าจะถือเอาทรัพย์แม้กหาปณะ หนึ่งเดียวติดตัวไปด้วยหามีไม่ แต่เราควรกระทำเหตุที่จะให้ถือเอาทรัพย์ไปด้วยได้นี่ เขาไม่ทำแบบ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายทวดทำไม่เอา ทำไมโง่นะไม่เอาทรัพย์ที่ตัวเองหามาได้ติดตัวไป เพราะเขาไม่มีความรู้ไม่มีปัญญา ไม่รู้ว่า วัตถุกามคือทรัพย์สินนะทำให้เป็นวัตถุทานเสีย ก็จะติดตามตนไปได้ ทำให้เป็นบุญ กิริยาวัตถุขึ้นมา ดังนี้แล้ว สุเมธบัณฑิตได้กราบทูลแด่พระราชาให้ตีกลองเป่าร้องไปในพระนครให้ทานแก่มหาชนแล้วออกบวชเป็นดาบสเป็นอันว่า ทรัพย์ทั้งหมดนั้นติดตาม พระโพธิสัตว์ไปได้เลย นี่เป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ ของสิ่งที่ได้ยากคือปัญญาของพระโพธิสัตว์นะ ต่อมาวันหนึ่ง สุเมธบัณฑิตนั้นไปในที่หลีกเร้นนี่ก่อนที่จะบวชนะณพื้นปราสาทชั้นบนนั่งขัดสมาธิคิดว่า นี่แน่บัณฑิต การเกิดอีกชื่อว่าการถือปฏิสนธิ เกิดต่อไป ในชาติต่อต่อไปเป็นทุกข์การแตกดับแห่งสรีระในที่ที่เกิดแล้วก็เป็นทุกข์เช่นกัน แต่เราก็มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดา ควรที่เราผู้เป็นเช่นนี้จะแสวงหาพระมหานิพพาน ที่ไม่มีเกิดไม่มีแก่ไม่มีเจ็บ ไม่มีทุกข์มีแต่สุขเยือกเย็น ไม่รู้จักตาย ทางสายเอกที่พ้นจากภพ แล้วนำไปสู่พระนิพพานพึงมีแน่นอน เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวเป็นคาถาว่า เราเข้าไปสู่ที่เล้น นั่งแล้วในตอนนั้นได้คิดว่า ขึ้นชื่อว่าการเกิดใหม่เป็นทุกข์ ใครคิดบ้างว่า เกิดทุกคราวทุกชาติเป็นทุกข์ใครคิดได้บ้าง การแตกดับแห่งสรีระก็เป็นทุกข์การตายเป็นทุกข์นี่พอจะเห็นได้ เพราะเรากลัวตาย หรือเห็นคนที่ใกล้ตายเขา ถูกบีบคั้น ด้วย ความกลัวตายหรือถูกบีบคั้นด้วยโรคต่างๆเรามีความเกิดเป็นธรรมดามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาเช่นกันเราจักแสวงหาพระนิพพาน ที่ไม่แก่ไม่ตายเป็นแดนเกษมคือปลอดภัย จากเกิดแก่ตายฉะไหนหนอ เราไม่พึงมีเยื่อใยไม่มีความต้องการ ทิ้งร่างกายเน่าเหม็น ซึ่งเต็มไปด้วยซากศพ คืออวัยวะเน่าสามสิบสองประการมี ผมขน เล็บฟันหนังเป็นต้น นานาชนิดนี้แล้วไปเสีย ทางนั้นมีอยู่จักมีแน่ ทางนั้นอันใครๆไม่อาจที่จะไม่ให้มีได้ เราจักแสวงหาทางนั้นเพื่อพ้นจากภพให้ได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากใครเล่าเกิดมาแล้วจะคิดว่า <coughs> ความเกิด นี้เป็นทุกข์ แล้วเกิดใหม่อีกก็เป็นทุกข์อีก เราควรจะ แสวงหาพระนิพพานซึ่งไม่มีการเกิด เมื่อไม่มีเกิดก็ไม่แก่ไม่ตาย และ การที่ เรา มีความรักความเยื่อใยในร่างกายเป็นเหตุให้เกิดในภพต่อต่อไป แต่ว่า ถ้าหาก เรากำจัดความรักความเยื่อใย ความกำหนัดในอัตภาพนี้ ก็จะ เป็นทางที่จะพ้น การเกิดแก่ตายได้ เพราะฉะนั้น พระโพธิสัตว์ ก็ได้คิดต่อไปอีกว่า เมื่อทุกข์มีอยู่ขึ้นชื่อว่าสุขก็ต้องมี ฉันใด เมื่อภพคือความเกิดมีอยู่ แม้สภาพที่ปราศจากภพ คือไม่เกิดก็ควรปรารถนาควรมีฉันนั้น